สวัสดีค่ะพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช่องจรัญพระเครื่องกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆได้เลือกได้รับชมกันในราคา150 บาทนะคะ ปิด2องค์200 บาทจะส่งฟรีมีปลายทางนะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 69 ของน้องแล้วนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ อันนี้คือช่องทางการติดต่อน้องนะคะ โทร 0800864147 หรือจะแอดไลน์มาก็ที่เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 1 นะ เป็นหลวงปู่ทิม นี่นะ เดี๋ยวน้องให้ดูด้านในนะคะ นี่นะ รายการที่ 1 นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ นี่ด้านหลังมีตะกรุดนะพี่นะ150 บาท นี่นะคะ รายการที่ 1 นะคะ150 บาทนะ เดี๋ยวนะพี่นะ นี่นะคะ รายการที่ 1 นะ150 บาท ต่อไปรายการที่ 2 รายการที่ 2 จะเป็นพระนาคปกใบมะขามนะคะ นี่หลวงพ่อคูณนะ องค์เล็กๆนะพี่นะ เดี๋ยวน้องเอาให้ดูด้านใน นี่นะ รายการที่ 2 นะ150 บาท เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงพ่อคูณนะ นี่150 บาทนะคะ ปิดคู่200นะคะ จะส่งฟรีมีปลายทางนะ ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะ นี่เนื้อหาแบบนี้เลยนะ พร้อมเลี่ยมตลับแบบนี้เลยนะ นี่ด้านหลัง จะเป็นตลับปิดนะพี่นะ อันนี้ด้านหน้านะ รายการที่ 3 นะ150 บาท ต่อไปรายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่นะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ รายการที่ 4 นะ150 บาท ต่อไปรายการที่ 5 นะ นี่รายการที่ 5 เป็นเซียนแปะลงสีนะพี่นะ นี่ นี่นะรายการที่5นะ150 บาท ลงยาสีน้ำเงินสวยๆเลยนะพี่นะ นี่ด้านหลังนะคะ นี่นะรายการที่5นะ150 บาท ต่อไปรายการที่6รายการที่6วันนี้น้องได้ไอหัวเลดหลวงพ่อพัดมานะพี่นะ นี่รายการที่6นะ150 บาท นี่นะ ต่อโค้ด129นะพี่นะเลขสวยด้วยนะพี่นะ129นะ นี่ด้านหน้านะคะ นี่ รายการที่6นะคะ150 บาทนะ นี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ รวยปลดหนี้บารมีหลวงพ่อพัดนะพี่นะรายการที่6นะ150 บาท ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็น ขุนแผนนะคะหลวงปู่อิ่มนะพี่นะ นี่ วันนี้น้องได้มาแบบนี้นะเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะคะนี่ นี่นะพี่นะรายการที่7นะคะนี่150 บาท เนื้อหาแบบนี้เลยนะนี่ ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะแล้วก็จะตอกอะไร O37 อะไรน้องไม่เข้าใจนะพี่นะนี่นะ รายการที่7นะ150 บาท เดี๋ยวน้องเอาใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะพี่นะ รายการที่7นะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8จะเป็น หลวงพ่อโสธร นี่นะเนื้อหาแบบนี้นะคะรายการที่8นะคะ หลวงพ่อโสธรนะ นี่นะพี่นะรายการที่8นะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่9นะพี่นะรายการที่9นะเป็น รัชกาลที่9นะพี่นะนี่ เนื้อหาแบบนี้เลยนะ นี่น้อง แกะให้ดูนะ นี่นะเป็นเหรียญแบบนี้นะพี่นะนี่เขาออกยังไงนะ นี่ได้นะ นี่นะรายการที่9นะพี่นะ150 บาทนะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะนี่เอาให้ดูชัดๆเลยนะคะพี่นะเมื่อกี้กรอบมันจะมัวหน่อยนะ นี่รายการที่9นะด้านในยังสวยอยู่เลยนะพี่นะ150 บาทนะ รายการที่9นะพี่นะนี่150 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นขุนแผนนะพี่นะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่ วัดระหารไร่นะพี่นะนี่เนื้อหาแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่10นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่11รายการที่11จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะนี่เป็นเหรียญแบบนี้นะ เหรียญเหมือนเหรียญสามเหลี่ยมเนาะพี่เนาะ นี่มีโค้ดใช่ไหมโค้ด47นะพี่นะ เหยียบน้ำทะเลจืดนะรายการที่11นะ150 บาท ต่อไปรายการที่12เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะนี่ รายการที่12นะ นี่ นี่นะ นี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลย150 บาทนะคะปิดคู่200นะคะ รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะต่อไปรายการที่13นะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดอีก1เหรียญนะพี่นะนี่ เลี่ยมเก็บมาแบบนี้เลยนะพร้อมใช้งานนะด้านหลังจะเป็น พระครูวิสัยโสพลนะคะหลวงปู่ทิมนะพี่นะรายการที่13นะ150 บาทนะคะนี่นะ ต่อไปรายการที่14รายการที่14จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะพี่นะพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะเหรียญหลวงพ่อทบนะนี่ สวยนะพี่นะเหรียญนี้นะนี่รายการที่14นะ150 บาท ต่อไปรายการที่15รายการที่15จะเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่หลวงพ่อเงินนะ พร้อมกรอบแบบนี้เลยนะนี่2อะไร2457หรือ2557นะพี่นะนี่น้องดูไม่ชัดเนาะ2457นี่นะหลวงพ่อเงินรายการที่15นะ150 บาท ต่อไปรายการที่16เป็น พระผงหลวงปู่คุยนะพี่นะนี่ วันนี้น้องได้มาหนึ่งกล่องนะนี่ เนื้อด้านในนะพี่นะนี่ วัดซับตะเคียนนะพี่นะ รายการที่16นะคะ150 บาทนะ ต่อไปรายการที่17รายการที่17จะเป็นทรงผนวดนะพี่นะนี่ โล9นะรายการที่17นะคะ150 บาทนะนี่นะ นี่นะคะพี่นะ ต่อไปรายการที่18เป็นพระกิ่งนะพี่นะแต่น้องไม่ทราบว่าเขาเรียกกิ่งอะไรเป็นแบบนี้เลยน้องได้มาแบบนี้เลย นี่ น้องเพิ่งเคยได้มานะพี่นะนี่ รายการที่18นะคะ150 บาท ต่อไปรายการที่19รายการที่19เป็นพระปิดตานะพี่นะพระปิดตารายการที่19เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อแพรนะพี่นะพระปิดตาของหลวงพ่อแพรรายการที่19นะพี่นะรายการที่19 150 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่20รายการที่20ก็หลวงพ่อเงินนะพี่นะใช่ไหมใช่สิหลวงพ่อเงินรายการที่20นะพี่นะนี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะเนื้อหาเก่าๆพร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะแขวนได้เลยนะพี่นะมีห่วงให้ด้วยนะพี่นะพร้อมใช้งานเลยจ้ารายการที่20ต่อไปรายการที่21เป็นสมเด็จปกโพหรือเปล่าพี่นะน้องไม่ทราบว่าที่ไหนนะนี่เลยเนื้อหาแบบนี้เลยด้านหลังเหมือนเป็นรูปพระพนมมือเนาะพี่เนาะแล้วก็มีรอยยันมีเสือหรือเปล่าเนาะน้องไม่ทราบที่จริงๆนะพี่นะน้องได้มาแบบนี้น้องเห็นเนื้อหามันสวยดีนะพี่นะรายการที่21นะ150 บาท ต่อไปรายการที่22นี่นะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่นะนี่เนื้อหาช่ำๆเลยนะนี่พร้อมกรอบมาเลยนะวันนี้ได้มา2องค์เนาะด้านหลังจะเป็นเหมือนกันนะพี่นะกรอบปิดนะนี่นะรายการที่22 22พี่22 150 บาท ต่อไปรายการที่23เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่นี่นะคะรายการที่23นะพี่นะ150 บาทนะคะต่อไปรายการที่24นะรายการที่24จะเป็นพักกิ่งนะคะนี่พักกิ่งรายการที่24นะ150 บาทนะคะนี่พร้อมเลี่ยมเลยนะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะนี่นะคะรายการที่24นะคะ150 บาทต่อไปรายการที่25นี่25เขาเรียกอะไรพระหูยานหรือเปล่าหรือเขาเรียกอะไรพี่น้องไม่มั่นใจนะน้องได้มาแบบนี้นะบางองค์น้องก็ไม่ค่อยทราบข้อมูลเท่าไหร่นะคะนี่นะรายการที่25ของรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ150 บาทนะคะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะสามารถแอดไลน์หรือจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ